คนนี้เป็นมะเร็งท่อน้ำดีระยะสุดท้าย แล้วก็ไปใส่สเตนท์ที่ศรีราชแล้ว หมอบอกว่าให้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านโรงพยาบาลไม่มีอะไรจะ offer ให้ท่านอีกต่อไปแล้ว ท้องป่องบวมฉึงเลยขานี้ ขึ้นเหลืองดีซ่านคล้ายขมิ้นทาทั่วตัวเท้าอย่างนั้นเท้าศพหนังลอกหมดแล้ว สุดท้ายลูกสาวก็เอาเนี่ยภาพคุณแม่มาให้ดูผมบอกว่า ถามว่ารักษาอาจารย์รักษาได้ไหมคะผมบอกว่าฉี่คล่องหรือเปล่า ฉี่คล่องค่ะถ้าฉี่คล่องมาเลยมัดได้ เนี่ยบอกทุกเช้าตื่นมาจะต้องมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้คุณแม่เพราะมันเหลืองไปทั้งทุกวันเลยต้องเหลืองหมดเลยน้ำเหลืองมันซึมมาจากขาจากแผลพวกนี้ซึมมาแล้วเหลืองทั้งตัวเลย ปรากฏมัดได้2 วันนะยืนได้แล้ว นี่ในคอร์สเดียวกันมีผู้ป่วยร่วมโรคเนี่ยอยู่4คนร่วมรุ่นแล้วก็ร่วมโรคอยู่3คนที่คนนี้คุณฟุงเจ้านี้อายุ84มะเร็งท่อน้ำดีระยะสุดท้ายคนนี้มะเร็งปากมดลูกคนนี้อายุ82ผ่าเข่าแล้วเข่าเน่าต้องผ่าใหม่แต่พอขาบวมหมอไม่ผ่าให้ปรากฏคน84หายก่อน นี่ยืนได้เลยพอมัดต่อไปปรากฏลงไป19กิโลโอ้โหยุบสวยเลยลงไป19กิโลเนี่ยขาเรียวสวยเลย จนกระทั่งเรียวจนกระทั่งกลายเป็นภาพเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าหายได้ถึงขนาดนี้คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหายได้ถึงขนาดนี้ลูกสาวคนนี้ตอนนั้นโทรไปบอกว่าอาม่าหมอศรีราชบอกว่าระยะสุดท้ายแล้วให้ญาติๆมาเจอกันได้นะ บอกเจ๊หนูสอบอยู่เอาไว้หนูสอบเสร็จแล้วค่อยกลับมานะพอกลับมาถึงอาม่าก็หายแล้วเสร็จแล้วคนคนนี้เป็นตัวการอยู่ๆวันดีคืนดีเนี่ยตอนนี้เดือนกรกฎาแล้วมาหาผมแต่เดือนปลายเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนา พอเดือนกรกฎาพอเดือนเขาเข้าปลายเดือนกรกฎาเข้าเดือนสิงหาเนี่ยโทรบอกอาม่าหายใจไม่ออก พอสงสัยน้ำท่วมปอดต้องไปเจาะน้ำออกที่ศรีราช พอเจาะออกเสร็จปุ๊บก็อยู่ได้สักพักหนึ่ง 3-4 วันก็น้ำหายใจไม่ออกอีกแล้ว โอ้ทำไงเดี๋ยวบอกว่าผมบอกว่าต้องไปเจาะน้ำออกแต่ถ้าเจาะน้ำออกมันก็อยู่ได้เรื่อยๆคราวนี้ผู้ป่วยบอกว่าถ้าต้องไปเจาะน้ำออกขอนอนตายที่บ้านเพราะเจ็บมากไม่เอาละ ทนเจ็บไม่ไหวขอนอนตายที่บ้านดีกว่า บอกถ้าไปหาหมอวิชัยแล้วไปพอหมอวิชัยไม่เจาะ พอมาดูผมทำท้องดูโอ้โหก้อนมะเร็งขึ้นก้อนเท่านี้ ผมบอกลูกสาวว่าเนี้ยของคุณแม่นี่มีมะเร็งขึ้นก้อนใหม่นะครับก้อนใหญ่ขนาดก่อนนั้นนี่มันไม่มี ก็เลยสารภาพบาปคุณหมอคะ ไม่ได้บอกคุณหมอนะครับว่าคุณแม่กลับไปทานปลาแล้วนะคะก็ตั้งแต่หลานกลับมาหลานแนะนำให้กินปลาดอรี่ คุณแม่ก็เลยทานปลาค่ะผมบอกอ้าว ก็ผมเตือนแล้วไม่ให้กินจำไม่ได้เหรอ พอไปกินปุ๊บมันก็เลยกลับมาเป็นบวมอีกแล้วมะเร็งมันก็งอกอีกสิครับไม่เอานะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมัดให้ ก็เนี่ยอย่างมากก็มัดได้แค่นี้พวกคุณเนี่ยอยู่เมืองไทยรู้นะครับหลานอยู่นิวซีแลนด์ไม่รู้เรื่อง ว่าผมห้ามกินพอเขายุให้กิน ผู้ป่วยกินแล้วพวกคุณทำไมไม่ห้ามเขาล่ะ ทำไมไม่บอกผมแต่วันที่1 กรกฎาคมถ้าบอกผมผมก็จะได้ห้ามว่าไม่ให้กินนะนี่คุณปล่อยเขากินไปนี่ผ่านไปตั้งเป็นเดือนแล้วคุณเพิ่งมาบอกผมวันนี้โอ้เสียใจด้วยสุดท้ายหลังจากนั้นก็เนี่ย15 สิงหาใช่ไหมหลังจากนั้นอีกประมาณอาทิตย์นึงก็เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตที่บ้านน้ำท่วมปอดเขาไม่ยอมไปเจาะน้ำออกน่าเห็นใจอุตส่าห์ทำให้หายดีมาได้ตั้ง6 เดือน คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายผมพยุงมาได้ตั้ง6 เดือนโดยไม่ต้องใช้ยาเลย ที่ล้มเหลวก็เพราะว่าไปกินปลา